สวัสดีครับ สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับผมอยู่กับกระผมมนุษย์ค้างคาว สปอยหนังยาวๆสำหรับชาวนอนดึกถ้าไม่เช้าเราไม่นอน และในวันนี้นะครับผมก็มีหนังอินเดียเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจที่จะมาแนะนำและสปอยฟังกันเช่นเคย โดยหนังเรื่องนี้มีชื่อว่า Darbar ยอดตำรวจพิทักษ์คุณธรรม โดยหนังเรื่องนี้ได้นักแสดงนำชื่อดังจากอินเดียใต้ นั่นก็คือราจินีขัน โดยเขาจะมารับบทเป็นอาทิตยาตำรวจสุดโหดไล่ล่าฆ่าคนชั่ว โดยผมจะขอเรียกเขาสั้นๆว่าอาทิตย์ละกันนะครับ นิเวธาโทมัสรับบทเป็นวาลีลูกสาวของอาทิตย์ สุนิลเซตีรับบทเป็นแฮร์รี่โชปลาพ่อค้ายารายใหญ่แห่งมุมไบ โดยเนื้อเรื่องคร่าวๆของหนังเรื่องนี้ก็คืออาทิตย์ตำรวจสุดเก๋าซึ่งเขาได้สร้างผลงานยอดเยี่ยมมามากมาย เลยทำให้เขาได้เลื่อนตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมตำรวจ และเขาก็ได้รับภารกิจสำคัญให้จัดการยาเสพติดที่มุมไบ เพื่อทำให้ประชาชนกลับมาศรัทธาในตำรวจอีกครั้ง และเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อก็ต้องมาติดตามชมกันเลยครับผมฮันแน่น่าดูใช่ไหมล่ะ เอาเป็นว่าก่อนที่จะไปรับชมกัน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ และถ้าหากใครดูถึงจุดนี้ หรือฟังสปอยจนจบแล้วเกิดอยากดูขึ้นมา ก็สามารถไปรับชมตัวเต็มแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ Prime Video เลยนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันเลยครับผม เปิดเรื่องมานะครับ ก็ได้มีนักข่าวรายงานการตายของเหล่าผู้ร้ายแก๊งมาเฟีย โดยข่าวได้บอกว่าอาทิตย์เป็นตำรวจคลั่งไล่ล่าฆ่าผู้ร้ายอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งเขาก็ไล่ล่าฆ่าโจรตายไปแล้ว เก้า คนภายในเวลาแค่วันเดียว ซึ่งพวกเจ้าพ่อแก๊งมาเฟียหลายแก๊งก็มาขอความช่วยเหลือจากผู้พิพากษาให้เอาผิดลงโทษอาทิตย์ซะ บอกว่าตำรวจคนนี้บ้าคลั่งเป็นฆาตกรชัดๆ ซึ่งผู้พิพากษาก็ถามว่าเพราะอะไรทำให้อาทิตย์เปลี่ยนไปได้ถึงขนาดนี้ พวกมาเฟียเลยบอกว่าตอนนี้อาทิตย์กำลังตามหาใครบางคน แต่ดูเหมือนเขาจะไม่รู้ว่าเป็นใคร จากนั้นผู้พิพากษาก็หยิบโทรศัพท์มาให้ดูวิดีโอ ซึ่งคลิปนั้นคือนักเลงหน้าใหม่พูดจาท้าทายอาทิตย์บอกให้อาทิตย์มาเจอเขาได้ ซึ่งมาเฟียเนี่ยก็บอกว่าผู้ชายคนนี้ไม่รอดพ้นคืนนี้แน่ๆ ตัดไปที่งานวันเกิดของเจ้าพ่อคนหนึ่งไอ้นักเลงที่มาท้าอาทิตย์ก็มาขอเข้าร่วมงานด้วยซึ่งลูกน้องของเจ้าพ่อก็ห้ามไม่ให้เขาเข้างาน เพราะเขารู้ว่านักเลงคนนี้ได้ไปพูดท้าทายอาทิตย์ พวกเขาไม่อยากมีปัญหากับอาทิตย์ไม่งั้นจะได้ตายกันหมดแก๊งแน่ ซึ่งไอ้นักเลงเนี่ยก็บ่นว่าเขานึกว่าเจ้าพ่อคนนี้จะคุ้มครองเขาได้ซะอีก ก็เลยพูดจาท้าทายอาทิตย์ไป และถ้าเขาตายชื่อเสียงของเจ้าพ่อก็คงดับแน่ๆที่ไม่สามารถคุ้มครองเขาได้ โดนหยามหน้าซะขนาดนี้เจ้าพ่อเนี่ยก็เลยอนุญาตให้อยู่ที่งานต่อได้ และสั่งให้ลูกน้องไปปิดประตู ซึ่งคนในงานเนี่ยก็กลัวระแวงกันมาก ตอนร้องเพลงเฮฟวี่ดีเนี่ยแบบร้องไประแวงไปเลยแต่หลังจากที่เจ้าพ่อเป่าเทียนปุ๊บไฟในงานเนี่ยก็ดับปั๊บทันที เลยทำให้คนในงานแตกตื่นกันใหญ่เลย หลังจากนั้นก็มีเสียงคนเดินบนหลังคาไอ้พวกนักเลงเนี่ยก็รีบยิงปืนใส่ใหญ่เลย แต่ก็ไม่โดนอาทิตย์เลยสักนัด พออาทิตย์เนี่ยกระโดดลงมาข้างล่าง พี่แกเนี่ยก็ถูกปืนจ่อทั้งสี่ด้านเลย ไอ้พวกนักเลงเนี่ยก็บอกว่าจับตัวอาทิตย์ได้แล้ว มันตายแน่ ก่อนที่จะหัวเราะกัน ซึ่งพี่อาทิตย์เนี่ยก็ไม่กลัวอะไรนะครับยังทำหน้ายิ้มๆอยู่ก่อนที่จะชักดาบของเขาออกมาและฟันสี่คนนั้นล้มลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงปกติตำรวจเนี่ยต้องพกปืนนะแต่เฮียอาทิตย์เนี่ยแกกลับพกมีดยาวเบ้อเริ่มเลยหลังจากจัดการสี่คนนั้นได้แล้วอาทิตย์เนี่ยก็วิ่งฝ่าฝูงชนฟันฟันเรื่อยๆเล่นเอานักเลงเนี่ยหูขาดนิ้วขาดกันเลยก่อนที่จะจัดการพวกที่เหลือด้วย skill ที่โหดมากแถมมีนั่งเก๊กท่าเท่ๆอีกซึ่งพอตำรวจมาถึงที่นี่อาทิตย์เนี่ยก็ได้ฆ่านักเลงกับลูกน้องของเจ้าพ่อตายไปเกือบครึ่งแล้วซึ่งพวกเจ้าพ่อเนี่ยก็นั่งกลัวพนมมือไหว้ใหญ่เลยและก็ถามว่าตามหาใครอยู่นายกำลังไล่ฆ่าทุกคนอยู่นะวันต่อมานักสิทธิมนุษยชนก็เดินทางมาที่โรงพักของอาทิตย์เมื่อเธอมาถึงเธอก็ตั้งคำถามต่างๆกับอาทิตย์และเธอก็จะให้ ซี บี ไอ มาสืบข้อเท็จจริงของเรื่องนี้ซึ่งอาทิตย์เนี่ยก็ไม่กลัวนะครับแล้วก็พูดท้าทายขู่ใหญ่เลยทนายเลยพูดสวนกลับไปว่าถ้าหยุดพวกเขาได้ก็ลองดูอาทิตย์ก็เลยตบหน้าทนายไปทีนึงป้าแว่นเนี่ยก็บอกว่าสิ่งที่อาทิตย์ทำตอนนี้มันผิดการทำร้ายคนอื่นมันผิดมหันต์นะอาทิตย์ก็เลยพูดกลับไปว่าเราถูกฆ่าเลยนะครับคุณยังจะบอกว่าการทำร้ายมันผิดอีกเหรอก่อนที่จะสั่งให้ตำรวจทุกคนเตรียมพร้อมซึ่งตำรวจทุกคนเนี่ยก็รีบชักปืนขึ้นมาชี้เธอทันทีอาทิตย์เนี่ยก็บังคับให้เธอเซ็นเอกสารให้เขาก่อนที่จะปล่อยตัวเธอไประหว่างเดินทางกลับบ้านทนายเนี่ยก็มาคุยกับป้าแว่นว่าพวกเขาควรจะเอาเรื่องอาทิตย์ให้ถึงที่สุดซึ่งป้าแว่นเนี่ยก็ห้ามไว้บอกว่าเธอรู้จักอาทิตย์ตั้งแต่สมัยที่ยังฝึก ไอ พี เอส แต่เขากลับจำเธอไม่ได้แถมตอนนี้เขาก็เปลี่ยนไปมากเหมือนเป็นคนละคนเลยเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วเขาได้ถูกย้ายจากเดลีมาประจำการที่มุมไบกับลูกสาวของเขาก่อนที่หนังจะตัดไปที่เหตุการณ์ในอดีตซึ่งตอนนั้นอาทิตย์ยังเป็นตำรวจที่ปกติทั่วไปร่าเริงสนุกสนานแถมมีลูกสาวแสนน่ารักอีกด้วยหลังจากที่เขาร้องเพลงเต้นรำเสร็จเนี่ยเขาก็ได้ไปพบกับหัวหน้าซึ่งหัวหน้าเนี่ยก็ได้มอบหมายภารกิจสำคัญให้กับอาทิตย์โดยเขาให้อาทิตย์ดูข้อมูลประวัติของแฮร์รี่โชปราซึ่งแฮร์รี่นั้นเมื่อ ยี่สิบเจ็ด ปีก่อนเขาเป็นพ่อค้ายารายใหญ่แห่งมุมไบและเขาได้ฆ่าตำรวจเผาตำรวจ สิบเจ็ด นายทั้งเป็นต่อหน้าประชาชนและตอนนี้เขาได้หลบหนีไปจากอินเดียแล้วโดยตำรวจไม่สามารถทำอะไรเขาได้เลยมันเลยทำให้ประชาชนไม่เชื่อถือกรมตำรวจมุมไบอีกเลยไม่มีใครอยากเป็นตำรวจอีกและขณะที่กรมตำรวจอ่อนแอลงการค้ายาและผู้หญิงกลับแข็งแกร่งขึ้นเขาเลยอยากให้อาทิตย์ไปกำจัดเรื่องนี้ซะและทำให้กรมตำรวจกลับมาเข้มแข็งและน่าศรัทธาเหมือนดังเดิมโดยหัวหน้าก็ได้มอบตำแหน่งอธิบดีกรมตำรวจให้กับอาทิตย์ซึ่งอาทิตย์ก็บอกว่าเขามีเงื่อนไขอยู่สามข้อก็คือ หนึ่ง เมื่อเขารับงานแล้วเขาจะไม่ไปไหนจนกว่างานจะเสร็จสิ้น สอง ถ้าจะละเว้นใครเขาคงทำไม่ได้ สาม เขาจะไม่โกนเคราจนกว่างานจะเสร็จซึ่งหัวหน้าเนี่ยก็ตกลงโอเคกับข้อตกลงนี้ก่อนที่จะตัดมาที่เหตุการณ์ปัจจุบันป้าแว่นก็บอกว่าหลังจากวันนั้นเธอก็เพิ่งมาเจอกับอาทิตย์ก็วันนี้นี่แหละตำรวจหญิงเนี่ยเธอก็เลยบอกไปว่าที่จริงแล้วลูกสาวของอาทิตย์เธอเพิ่งตายไป ก่อนที่หนังจะตัดมาที่เหตุการณ์ในอดีตอาทิตย์เนี่ยก็ได้ขึ้นเครื่องบินมาลงที่มุมไบโดยมีตำรวจมายืนต้อนรับมอบกระเช้าดอกไม้ให้ซึ่งระหว่างที่กำลังทักทายคุยกันอยู่อาทิตย์ก็สังเกตเห็นสีหน้าตำรวจคนอื่นๆดูเครียดผิดปกติเขาเลยถามตำรวจที่คุยด้วยว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นตำรวจเลยบอกไปว่าตอนนี้มีเด็กสาวสามคนถูกจับตัวไปเมื่อหนึ่งชั่วโมงก่อนเด็กคนหนึ่งเป็นลูกสาวของรองมุขยมนตรีอาทิตย์ได้ยินแบบนั้นก็เลยจะรีบไปสืบคดีทันทีซึ่งตำรวจก็บอกให้อาทิตย์เข้าพิธีรับตำแหน่งก่อนอาทิตย์เลยพูดกลับไปว่าตอนนี้เขาอยู่ในตำแหน่งแล้วก่อนที่จะเดินสายแว่นออกไปแบบหล่อเท่ซึ่งเขาก็ได้ไปที่บ้านของรองมุขยมนตรีไปซักถามและสืบข้อมูลซึ่งพอสืบไปสืบมาก็ได้รู้ว่าเธอถูกจับตัวไปที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งพอพวกอาทิตย์มาถึงเขาเนี่ยก็เลยใช้เดี่ยวขึ้นไปก่อนและจัดการกระทืบแก๊งขี้ยาซะเละเทะเลยแถมมีหลบมีดแบบดิจิตอลอีกด้วยหลังจากจัดการพวกนั้นได้แล้วเขาก็ได้ส่งสัญญาณให้ตำรวจที่เหลือเข้ามาและช่วยเหลือผู้หญิงทั้งสามคนได้สำเร็จซึ่งท่านรองก็โทรมาหาอาทิตย์ถามว่าเจอลูกสาวของเขาแล้วหรือยังแต่อาทิตย์เนี่ยก็โกหกว่ายังหาไม่เจอเลยพวกเขาเจอลูกสาวของครอบครัวอื่นซึ่งท่านรองก็โวยวายบอกว่ารัฐนี้อยู่ได้เพราะมีเขาหนุนหลังไม่ว่าอาทิตย์จะไปรัฐไหนจะขออะไรเขาจะให้ทุกอย่างขอแค่เขาได้ตัวลูกสาวคืนมาซึ่งอาทิตย์ก็ยิ้มบอกว่าแค่นี้ก็พอแล้วพูดง่ายๆก็คืออาทิตย์โกหกท่านรองว่าไม่เจอลูกเพื่อให้ท่านรองมอบอำนาจให้เขาทำอะไรก็ได้ที่มุมไบเพราะอาทิตย์จะทลายแก๊งค้ายาและค้ามนุษย์ให้หมดนั่นเองเมื่อคุยโทรศัพท์เสร็จอาทิตย์ก็บอกให้ตำรวจพาผู้หญิงทั้งสามคนไปซ่อนในที่ที่ปลอดภัยรอจนกว่าเขาจะสั่งอีกทีก่อนที่อาทิตย์จะพาตำรวจทั้งมุมไบไปจับกุมทลายบ่อนแหล่งมั่วสุมเล้าและช่วยเหลือพวกผู้หญิงที่ถูกค้ามนุษย์อีกจำนวนมากซึ่งระหว่างที่เขากำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ตำรวจนายหนึ่งก็บอกอาทิตย์ว่าตอนนี้ทีมตำรวจทีมหนึ่งได้ตรวจสอบที่โรงแรมและพบว่ามีเด็กสาวหกคนอายุแค่สิบสามเท่านั้นถูกวางยาและหมดสติอยู่พอพวกเขาจะเข้าไปช่วยแต่ก็ถูกอาเจมัสโฮตราลูกชายของวิโนดมัสโฮตราซึ่งเป็นเจ้าของโรงแรมและไม่ยอมให้เข้าไปช่วยเด็กๆแถมยังได้ทำร้ายตำรวจอีกสองคนอาทิตย์ได้ยินแบบนั้นเลยรีบไปที่โรงแรมทันทีพอมาถึงอาทิตย์เนี่ยก็พูดขู่พวกนักเลงที่ขวางทางว่าเขาไม่ได้เป็นตำรวจที่ดีและถ้าพวกนักเลงขยับเขาจะไม่ยิงปืนขึ้นฟ้าหรือยิงขาเพราะเขาจะยิงที่หัวใจทันทีพอพวกนักเลงได้ยินแบบนั้นก็เลยรีบเปิดทางให้ซึ่งตำรวจเนี่ยก็ได้เข้าไปและจับกุมตัวอาเจและช่วยเด็กสาวออกมากันเด็กๆเนี่ยก็ต่างพากันร้องไห้ด้วยความหวาดกลัวซึ่งมันก็ทำให้อาทิตย์ถึงกับนิ่งเลยที่เห็นเด็กๆพวกนี้ร้องไห้เขาเนี่ยเลยเดินตรงไปหาอาเจซึ่งอาเจก็ขู่ว่าห้ามมาแตะต้องตัวเขาไม่อย่างนั้นจะต้องเสียใจซึ่งอาทิตย์เนี่ยก็ไม่ได้แตะต้องจริงๆนะครับแต่เล่นตบหน้าไปสองทีและก็ให้เด็กๆเอารองเท้ามาตบหน้าอาเจอีกหลายทีก่อนที่จะคุมตัวอาเจไปหลังจากนั้นพวกตำรวจเนี่ยก็ได้ไปช่วยเหลือเด็กคนอื่นๆอีกมากมายซึ่งข่าวเนี่ยก็ได้รายงานว่าตำรวจมุมไบได้ปฏิบัติการครั้งใหญ่ช่วยเหลือเด็กๆและผู้หญิงที่ถูกจับมาค้ามนุษย์อย่างมากมายซึ่งความพยายามของอาทิตย์ในครั้งนี้ทำให้ประชาชนกลับมายกย่องตำรวจอีกครั้งวันต่อมาอาทิตย์เนี่ยก็ได้มาร่วมงานแถลงข่าวโดยโฆษกก็บอกว่าภายในคืนเดียวอาทิตย์สามารถช่วยเหลือเด็กสาวได้ สอง พันห้าร้อยแปดสิบหก คนจากทั่วอินเดียก่อนที่จะมีนักข่าวคนหนึ่งถามว่าแล้วลูกสาวของท่านรองตอนนี้เธอหายไปไหนแล้วซึ่งอาทิตย์ก็ได้เรียกตัวเธอกับเพื่อนๆเข้ามาโฆษกเลยเฉลยว่าที่จริงแล้วพวกเขาสามารถช่วยเธอได้ตั้งแต่ที่เธอถูกจับไปได้ตั้งแต่สองชั่วโมงแล้วและพวกเขาเลยใช้สถานการณ์นี้ทำการปฏิบัติครั้งใหญ่นั่นเองซึ่งนักข่าวก็พากันตบมือให้กันใหญ่เลยแต่ไปที่อาทิตย์กับวัลลีระหว่างที่เดินคุยกันอยู่อาทิตย์ก็บอกว่าเขาอยากให้วัลลีแต่งงานได้แล้วเขาจะได้สบายใจสักทีแต่วัลลีเธอก็บอกว่าเธอไม่ยอมให้พ่ออยู่คนเดียวพ่อจะต้องแต่งงานมีแฟนใหม่ก่อนเธอถึงจะยอมแต่งงานแต่อาทิตย์ก็บอกว่าให้วัลลีแต่งงานก่อนเดี๋ยวเขาค่อยแต่งงานตามถ้าเขาตั้งใจเขาจะหาสาวได้ทันทีแน่นอนวัลลีเลยพูดแซวกลับไปว่าตอนออกเวรขนาดชวนผู้หญิงไปข้างนอกยังขาสั่นอยู่เลยซึ่งอาทิตย์ก็บอกว่านั่นมันเมื่อก่อนตอนนี้เขากล้าแล้ววัลลีเธอก็เลยท้าให้อาทิตย์ไปจีบสาวคนหนึ่งที่ยืนอยู่ซึ่งอาทิตย์เนี่ยก็รับคำท้าแล้วก็เดินไปคุยแต่พอมาคุยจริงๆนะครับก็ดันไม่กล้าพูดกุกกุกกักกักมือไม้สั่นไปหมดซึ่งสาวคนนั้นก็งงนึกว่าอาทิตย์ไม่สบายเลยเรียกพยาบาลให้แทนวัลลีเนี่ยก็เลยเดินมาแซวอาทิตย์ใหญ่เลยอาทิตย์เลยบอกว่าคราวหน้าเขาจะจีบผู้หญิงคนนั้นให้ได้ในวันต่อมาที่หน้าโรงพักก็มีพวกนักเลงยืนกันเต็มเลยซึ่งมันเป็นเพราะว่าวิโนดพ่อของอาเจได้มาที่นี่เพื่อมาประกันตัวลูกชายของเขาซึ่งอาทิตย์ก็บอกว่าอาเจได้ก่ออาชญากรรมเขาจะทำตามที่ศาลสั่งเท่านั้นซึ่งทนายของวิโนดก็บอกว่าศาลได้สั่งให้ปล่อยตัวได้แล้วเพราะตำรวจสองคนที่โดนทำร้ายให้การมาว่าในวันนั้นอาเจไม่ได้อยู่ในโรงแรมและเด็กๆเหล่านั้นอยู่ในห้องตามลำพังเท่านั้นก่อนที่จะให้ดูเอกสารขอประกันตัวซึ่งพออาทิตย์ดูเอกสารก็บอกว่าเอกสารนี้มันผิดไม่ถูกต้องก่อนที่จะไล่ให้ไปทำเอกสารใหม่วีโนเนี่ยก็เลยลุกขึ้นขู่อาทิตย์ใหญ่เลยซึ่งอาทิตย์เนี่ยก็ไม่ได้กลัวอะไรทั้งนั้นแถมพูดท้าทายกลับไปด้วยหลังจากที่วิโนดออกไปอาทิตย์ก็ไล่ตำรวจสองคนนั้นออกทันทีและสั่งให้ตำรวจเขียนรายงานให้ศาลว่าคดีนี้เป็นคดีด่วนห้ามให้คนร้ายไปไหนเด็ดขาดวันต่อมาวันลีก็พาอาทิตย์ไปจีบผู้หญิงคนเดิมต่อซึ่งตอนนี้เธอกำลังวิ่งจ็อกกิ้งอยู่พี่อาทิตย์เราเนี่ยก็เล่นขับรถตามไป stalker เลยเล่นเอาผู้หญิงคนนั้นเธอกลัวใหญ่จนไปตามเพื่อนๆเธอมาอาทิตย์เห็นแบบนั้นเลยรีบขับรถหนีไปพออาทิตย์ขับรถกลับมาหาวันลีก็มีตำรวจยืนรอกันเต็มเลยเพราะตอนนี้เกิดเรื่องใหญ่ที่บ้านของรองมุขยมนตรีพออาทิตย์เดินทางไปถึงที่นั่นก็พบว่าลูกสาวของท่านรองเธอได้ฆ่าตัวตายท่านรองเนี่ยก็ร้องไห้ด้วยความเสียใจซึ่งสาเหตุจริงๆที่เธอได้ฆ่าตัวตายเป็นเพราะว่าเธอต้องการยามากเมื่อขาดยาเลยทำให้เธอขาดสติคลุ้มคลั่งก่อนที่จะฆ่าตัวตายซึ่งตำรวจก็บอกอาทิตย์ว่าตอนนี้เด็กสาวหลายคนที่พวกเขาช่วยไว้กำลังใช้ความรุนแรงที่โรงพยาบาลและหลายคนก็พยายามที่จะฆ่าตัวตายเพราะปกติแล้วอาเจจะเป็นคนส่งยาไปทั่วเมืองแต่ตอนนี้เขาถูกจับเลยทำให้ไม่มียาอีกพอคนที่ติดยาต้องการยากลับไม่มียามาให้เขาพวกเขาเลยใช้ความรุนแรงสุดท้ายก็จะพากันฆ่าตัวตายอาทิตย์เห็นปัญหาเหล่านี้เขาเลยติดต่อไปที่รัฐมนตรีสาธารณสุขและผู้เชี่ยวชาญด้านการเลิกยาเพื่อให้พวกเขาช่วยเหลือบำบัดคนที่กำลังเลิกยาไม่ให้ผู้คนเหล่านั้นกลับไปใช้ยาส่วนตัวเขาจะทำให้ยาไม่ปรากฏขึ้นมาอีกซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดีต่อมาระหว่างที่อาทิตย์ดูข่าวและกำลังออกจากห้องเขาก็ได้เห็นผู้หญิงที่เขาจีบมาที่โรงพักซึ่งเขาเนี่ยก็รีบหลบกลับเข้าไปในห้องทันทีและเขาก็วานให้ตำรวจหญิงไปถามเธอคนนั้นว่ามาทำอะไร พอตำรวจหญิงไปถามแล้วกลับมาก็บอกว่าผู้หญิงคนนั้นมาแจ้งความโดยเธอสงสัยว่ามีคนสะกดรอยตามเธออยู่เขาชิกลูกน้องของอาทิตย์ก็บอกให้ตำรวจหญิงพาผู้หญิงคนนั้นเข้ามาเลยอาทิตย์ก็เลยมองหน้าเขาชิกเลยครับแต่เขาชิกก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะจัดการเรื่องนี้ให้เองพอผู้หญิงคนนั้นมาถึงเธอเนี่ยก็ต้องตกใจที่อาทิตย์มันอยู่ที่นี่เธอเลยบอกว่าจะไม่แจ้งความแล้วเพราะคนที่สะกดรอยตามเธอก็คืออาทิตย์เขาชิกก็เลยห้ามไว้และแต่งเรื่องว่าเพื่อให้เมืองปลอดภัยเขาเลยสุ่มสะกดรอยตามคนเฉยๆพอผู้หญิงคนนั้นได้ยินเนี่ยเธอก็รีบขอโทษอาทิตย์ใหญ่เลยก่อนที่จะนั่งคุยแนะนำตัวกันโดยเธอมีชื่อว่าลิลี่ก่อนที่ทั้งสองคนจะนัดเจอกันที่ร้านกาแฟในวันพรุ่งนี้ในวันต่อมาทั้งสองคนเนี่ยก็มาคุยกันที่ร้านกาแฟโดยมีวัลลีและเขาชิกคอยแอบดูอยู่ห่างๆซึ่งการเดทก็เป็นไปได้ด้วยดีในทุกๆวันอาทิตย์ก็มีความสุขมากแถมได้แนะนำวัลลีและเขาชิกให้ลิลี่รู้จักอีกด้วยต่อมาเขาชิกก็ได้ถามวัลลีว่าทำไมเธอถึงอยากให้พ่อของเธอแต่งงานวัลลีเธอเลยบอกว่าแม่ของเธอเสียไปตั้งแต่ที่เธออายุได้สองขวบตั้งแต่นั้นมาพ่อก็อยู่คนเดียวมาตลอดถ้าเธอแต่งงานออกจากบ้านไปเธอกลัวว่าพ่อจะรู้สึกเหงากว่าเดิมเธอเลยอยากจะหาคนมาอยู่ดูแลพ่อแทนเธอนั่นเองตัดไปที่อาทิตย์เขาเนี่ยก็เดินทางมาที่คุกเพื่อมาเจอกับอาเจแต่ก็พบว่าคนที่อยู่ในคุกไม่ใช่อาเจเป็นเพียงแค่ตัวแทนเท่านั้นเพราะก่อนหน้านั้นวีโนดได้แอบสลับตัวลูกชายของเขาก่อนที่จะเข้าคุกนั่นเองอาทิตย์ก็เลยรีบระดมตำรวจลูกทีมของเขาแบ่งหน้าที่กันสืบหาข้อมูลว่าอาเจตัวจริงตอนนี้ได้ไปกบดานที่ไหนแล้วซึ่งระหว่างนั้นเองเจ้านายของอาทิตย์ที่สำนักงานเดลีก็โทรมาให้อาทิตย์ไปหาเขาด่วนเมื่ออาทิตย์ไปถึงเจ้านายก็บอกว่าตอนนี้อาทิตย์ได้ทำงานเสร็จสมบูรณ์แล้วเขาจะกลับมาเดลีเมื่อไหร่ซึ่งอาทิตย์ก็บอกว่าภารกิจของเขายังไม่จบเขาไม่สามารถกลับได้และเขาจะจัดการทุกอย่างให้สะอาดหมดจดก่อนซึ่งหัวหน้าก็บอกว่าพวกมันเป็นคนอันตรายมากอาทิตย์ก็หัวเราะก่อนที่จะพูดท้าทายพวกนั้นและเดินออกไปแบบหล่อเท่ซึ่งหลังจากกลับมาอาทิตย์ก็ตามสืบข้อมูลต่างๆจนได้รู้ว่าอาเจได้ไปกบดานอยู่ที่ประเทศไทยตัดไปที่ประเทศไทยอาเจเนี่ยก็กำลังม่อสาวอยู่ระหว่างนั้นเองก็มีรถคันหนึ่งขับมาชนท้ายรถของอาเจซึ่งอาเจเนี่ยก็โวยวายใหญ่เลยที่รถตัวเองเนี่ยโดนชนไอคนชนเนี่ยก็เลยบอกว่าเราจะต้องแจ้งตำรวจและก็เรียกประกันมาพออาเจรู้ว่าแจ้งตำรวจเนี่ยก็กลัวใหญ่เลยรีบขอโทษแล้วก็ให้เงินใหญ่เลยแต่สักพักตำรวจไทยก็มาถึงและถามอาเจว่ามาจากประเทศอะไรซึ่งพี่อาเจเนี่ยแกก็เลิ่กลั่กใหญ่เลยจนตำรวจเนี่ยต้องขอดูพาสปอร์ตพอตำรวจดูพาสปอร์ตปุ๊บเนี่ยก็คุมตัวอาเจขึ้นรถทันทีแถมยังใส่แว่นตาเท่ๆแบบเดียวกับอาทิตย์อีกด้วยโคตรเท่ซึ่งจริงๆแล้วอาทิตย์ได้ติดต่อไปที่ตำรวจไทยเรื่องอาเจก่อนหน้านี้ไว้แล้วนั่นเองหลังจากนั้นอาทิตย์ก็ได้มาที่สถานกงสุลเพื่อทำเรื่องนำตัวอาเจกลับมาที่อินเดียส่วนทางด้านวิโนดเนี่ยหลังจากที่รู้ว่าลูกชายของเขาถูกตำรวจจับได้อีกครั้งเลยโวยวายกับลูกน้องใหญ่เลยว่าเขาต้องการตัวลูกชายของเขากลับคืนมาซึ่งสักพักอาทิตย์ก็โทรมาหาวิโนดและเสนอทางออกให้ซึ่งวิโนดก็งงว่าอาทิตย์เป็นคนทำให้เขาเดือดร้อนแต่ทำไมถึงมาช่วยเขาตัดไปที่คุกอาทิตย์เนี่ยก็ได้มาหาอาเจตัวปลอมโดยเขาก็ถามว่าเขา ได้ยินมาว่าอาเจตัวปลอมเคยฆ่าคนแก่เพราะอะไรไออาเจตัวปลอมก็บอกว่าคนแก่มันฆ่าง่ายมันไม่หนีมันไม่ขัดขืนซึ่งอาทิตย์ได้ยินแบบนั้นก็เลยยิงปืนใส่ไปสองนัดก่อนที่จะยิงไปทั่วห้องขังและบอกให้ลูกน้องบอกกับสื่อว่าอธิบดีกรมตำรวจมุมไบยิงอาเจเพื่อป้องกันตัวซึ่งหลังชันสูตรศพจะมีการตั้งศพให้ประชาชนได้ชมกันซึ่งสื่อข่าวก็ได้ประกาศตามที่อาทิตย์บอกเลยครับเลยทำให้พรรคพวกของวิโนดไม่พอใจกันใหญ่เลยซึ่งมันเป็นเพราะหลังจากที่ชันสูตรศพจะมีการปล่อยศพออกจากคุกให้ประชาชนและสื่อเห็นและทันทีที่ศพถูกปล่อยออกมาทุกคนก็จะรู้ความจริงว่านี่คือตัวแทนไม่ใช่อาเจตัวจริงและเรื่องราวก็จะใหญ่โตสืบสาวราวเรื่องจนทำให้พรรคพวกของวิโนดโดนไปด้วยเพราะพวกเขาก็มีส่วนร่วมในการช่วยอาเจในครั้งนี้ซึ่งระหว่างที่พรรคพวกของวิโนดกำลังลุมด่าวิโนดกันอยู่อาทิตย์ก็โทรมาบอกว่าเขามีข้อเสนอให้สองข้อข้อแรกให้ทุกคนยอมรับผิดและเข้าคุกกันซะให้หมดข้อสองให้พาอาเจมาที่คุกและฆ่าเขาที่จุดเดียวกันและนำศพไปให้ประชาชนเห็นซึ่งพรรคพวกของวิโนดเนี่ยก็ลงมติกันให้ฆ่าอาเจซะเพราะพวกเขาจะไม่ยอมติดคุกเด็ดขาดซึ่งวิโนดก็โมโหมากแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เลยเดินออกไปหลังจากนั้นอาเจก็ถูกพาตัวมาที่คุกและถูกยิงในจุดจุดเดียวกันก่อนที่จะนำศพอาเจตัวจริงไปให้ประชาชนและสื่อที่อยู่ข้างนอกได้ชมกันส่วนทางด้านของวิโนดก็เครียดหนักมากและบอกกับเพื่อนเขาว่าที่จริงแล้วอาเจไม่ใช่ลูกชายของเขาเพราะพ่อที่แท้จริงของอาเจก็คือแฮร์รี่โชปราเจ้าพ่อขายยาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในมุมไบซึ่งแฮร์รี่ได้ยกอาเจให้วีโนดเลี้ยงตั้งแต่อาเจอายุได้สองขวบและตอนนี้วีโนดก็ไม่กล้าสู้หน้ากับแฮร์รี่แล้วตัดไปที่แฮร์รี่เขาก็ได้มาประชุมเรื่องการมอบตำแหน่งผู้นำพ่อค้ายาระดับชาติซึ่งแฮร์รี่ก็เป็นผู้ที่ถูกเลือกระหว่างที่ทุกคนกำลังยินดีกันอยู่ก็ได้มีสายข่าวมาบอกว่าลูกชายของแฮร์รี่ถูกฆ่าตายแล้วเลยทำให้แฮร์รี่แค้นมากถามว่าตำรวจคนนั้นเป็นใครก่อนที่หนังจะตัดไปที่อาทิตย์กำลังเดินหัวเราะอยู่ซึ่งในคืนนั้นแฮร์รี่ก็แอบเข้ามาที่อินเดียทันทีวันต่อมาระหว่างที่อาทิตย์กำลังอยู่บ้านลิลลี่ก็ได้โทรมาบอกให้อาทิตย์มาหาเธอที่งานแต่งของญาติเธอหน่อยซึ่งระหว่างที่อาทิตย์ออกไปวีโนดก็โทรมาหาวัลลีโดยเขาได้มาเตือนว่าตอนนี้ทั้งเขาและพวกอาทิตย์กำลังตกอยู่ในอันตรายถ้าอาทิตย์กลับมาเมื่อไหร่ให้โทรมาหาเขาทันทีส่วนทางด้านอาทิตย์พอเขามาถึงงานก็ได้สวัสดีทักทายพี่ชายและครอบครัวของลิลลี่ซึ่งลิลลี่ก็บอกว่าสร้อยทองของหลานเธอหล่นหายเธอเลยอยากจะให้อาทิตย์ช่วยหาหน่อยซึ่งพี่อาทิตย์ก็เลยช่วยหาและก็เต้นเต้นไปไปมาๆก่อนที่จะหาเจอหลังจากนั้นวันต่อมาพี่ชายของลิลลี่ก็เปิดใจคุยกับอาทิตย์เรื่องที่เขารู้ว่าอาทิตย์ชอบน้องสาวของเขาแต่เขาอยากให้อาทิตย์ปล่อยเธอไปเพราะอาทิตย์กับลิลลี่อายุห่างกันมากเขาอยากให้ลิลลี่เจอคนรุ่นราวคราวเดียวกับเธอและเขากลัวว่าน้องสาวของเขาจะพบเจอกับอันตรายถ้าได้คบกับตำรวจซึ่งอาทิตย์ก็เข้าใจและบอกว่ามันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นมากกว่านั้นแน่นอนซึ่งวันลีเธอก็ได้ยินทุกอย่างพอพี่ลิลลี่ออกไปวันลีเธอก็เข้ามากอดอาทิตย์และก็ร้องไห้ขอโทษที่เธอชอบลบเล้าให้พ่อหาแฟนใหม่ก่อนที่จะชวนกันไปเที่ยวคลายเครียดกันแต่ไปที่แฮร์รี่เขาก็ได้มากบดานที่สำนักงานทีวีเก่าซึ่งลูกน้องของเขาก็ไปจับตัววีโนดมาซึ่งวีโนดก็กลัวแฮร์รี่มากพยายามอธิบายเหตุผลต่างๆนานาแต่แฮร์รี่ก็ไม่ฟังเอามีดแทงวีโนดตายไปและต่อไปเขาก็จะตามล่าอาทิตย์ต่อแต่ไปที่อาทิตย์เขาเนี่ยก็กำลังเที่ยวกับวลีซึ่งระหว่างที่วลีกำลังต่อคิวซื้อน้ำตำรวจก็โทรมาเตือนบอกว่าห้ามอยู่คนเดียวเด็ดขาดเพราะตอนนี้วีโนดได้หายตัวไปแล้วในคืนนั้นบนรถไฟ ระหว่างที่อาทิตย์กำลังนั่งหลับตาอยู่เขาก็ถามวลีว่าแถวนี้มีผู้ชายอายุประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ใส่เสื้อเชิ้ตลายดอกไม้ถือโทรศัพท์อยู่ไหมซึ่งพอเธอหันไปมองก็เห็นคนตามที่พ่อบอกอาทิตย์เลยลุกขึ้นเดินไปหาและแย่งโทรศัพท์มาดูก็เห็นรูปถ่ายของเขาเต็มเครื่องเลยพูดง่ายๆก็คือไอหมอนี่มาสอดแนมนั่นเองอาทิตย์เลยบอกว่าให้ไอสอดแนมพี่บอกเจ้านายของมันว่าเขาจะลงสถานีต่อไปเมื่อมาถึงสถานีต่อไปอาทิตย์ก็ลงมาและนั่งรออยู่ที่ม้านั่งซึ่งตรงนั้นก็มีแก๊งสองสาวกำลังนั่งกันอยู่อาทิตย์เลยจ้างพวกเธอมาร้องเพลงปลุกใจให้เขาฟังหน่อยระหว่างที่แก๊งสาวๆกำลังร้องเพลงอยู่พวกนักเลงก็มากันเต็มเลยและวิ่งกรูกันเข้ามาซึ่งคนแรกวิ่งมาเนี่ยก็โดนพี่อาทิตย์ต่อยท้องไปหนึ่งทีถึงกับหน้านิ่งลงไปนอนเลยหลังจากนั้นอาทิตย์ก็มาจัดการคนอื่นต่อโดยการต่อสู้ที่โหดและเวอร์จัดๆแถมเต้นไปต่อยไปด้วยมีหันหลังตบบ้องหูคือสิงห์ฉากต่อสู้นี่เวอร์แล้วเรื่องนี้ยิ่งเวอร์กว่าอีกแถมมีบริการนวดหลังให้ฟรีด้วยหลังจากที่จัดการพวกนักเลงหมดแล้วทั้งสองคนก็นั่งแท็กซี่กลับบ้านซึ่งระหว่างทางที่รถกำลังขับอยู่จู่ๆก็มีรถบรรทุกขับมาชนรถของพวกเขาคว่ำหัวของวัลลีก็ได้ฟาดกับกระจกรถแท็กซี่แตกเลยซึ่งทั้งสองคนก็ได้ถูกหามส่งไปที่โรงพยาบาลโดยอาการของอาทิตย์ดูน่าเป็นห่วงเพราะเขายังไม่ฟื้นเลยแต่ระหว่างนั้นหูของวัลลีก็ดันมีเลือดไหลออกมาซึ่งผลหลังจากที่เอ็กซเรย์สมองทั้งสองคนแล้วหมอก็บอกวัลลีว่าอาทิตย์ตอนนี้ปลอดภัยดีแล้วรอประมาณห้าชั่วโมงเขาน่าจะฟื้นได้แล้วซึ่งวัลลีเธอก็ดีใจโล่งอกเลยแต่หมอก็บอกว่าตอนนี้อาการของเธอน่าเป็นห่วงมากกว่าเพราะว่าตอนนี้สมองของเธอมีเลือดไหลออกมาสามจุดและมันก็ไหลออกมามากขึ้นเรื่อยๆภายในสองชั่วโมงเลือดจะไหลออกมาและเข้าสู่สมองซึ่งมันเรียกว่าภาวะเลือดออกใต้เยื่อหุ้มสมองซึ่งหมอก็ถามอีกว่าเธอมีญาติพี่น้องมาด้วยหรือเปล่าเพราะอาจจะให้พวกเขาช่วยเรื่องนี้ได้แต่วลีเธอก็บอกว่าเธอมีแค่พ่อของเธอเท่านั้นที่เป็นครอบครัวซึ่งหมอก็บอกว่าอีกห้าชั่วโมงเขาถึงจะฟื้นแต่สำหรับเธอเธอมีเวลาเพียงแค่สองชั่วโมงเท่านั้นเมื่อวลีรู้เธอก็ใช้ช่วงเวลานั้นไปอยู่กับอาทิตย์เป็นครั้งสุดท้ายไปนอนกอดอาทิตย์แล้วก็ร้องไห้หลังจากนั้นหลายชั่วโมงต่อมาลิลลี่เธอก็รีบมาที่โรงพยาบาลก็พบว่าวัลลีเธอได้จากไปแล้วส่วนอาทิตย์เขาก็คลุ้มคลั่งที่เขาได้เสียลูกสาวไปเลยรีบออกจากโรงพยาบาลขับรถมุ่งหน้าไปที่บ้านของวิโนดเพื่อที่จะฆ่าวิโนดซะแต่พอมาถึงที่บ้านก็กำลังจัดงานศพของวิโนดอยู่เลยทำให้อาทิตย์ช็อกมากที่วิโนดได้ตายไปแล้วหลังจากนั้นเขาก็คลั่งขับรถไปยิงปืนระบายอารมณ์ตำรวจเนี่ยก็มาห้ามให้อาทิตย์หยุดได้แล้วซึ่งอาทิตย์ก็บอกว่าวิโนดมันตายได้ไงเพราะเขาจะฆ่ามันด้วยมือของเขาเองซึ่งตำรวจก็บอกว่าอาจจะเป็นศัตรูทางธุรกิจของวิโนดก็ได้แต่อาทิตย์ก็ไม่เชื่อเขารับไม่ได้ใจของเขามันร่ำร้องให้ตามล่ามันแต่เขาไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนและเขาก็จะกำจัดนักเลงทุกคนในมุมไบก่อนที่อาทิตย์จะขับรถออกไปและไล่ล่าฆ่านักเลงทุกคนก่อนที่หนังจะตัดมาที่เหตุการณ์ปัจจุบันลิลลี่เธอก็มาขอโทษป้าแว่นที่อาทิตย์ได้ทำตัวไม่ดีใส่ซึ่งป้าแว่นเธอก็บอกว่ายังไงเธอก็ต้องส่งเรื่องนี้ไปให้ศาลตัดสินแต่ไปที่อาทิตย์พี่แกก็กำลังถามนักเลงคนอื่นๆซึ่งพี่แกก็ถามคำถามเดิมๆซ้ำๆว่าใครเป็นคนทำซึ่งผู้นักเลงเนี่ยก็ไม่รู้เรื่องอะไรเนี่ยนะบางคนตอบกวนตีนกลับก็เลยโดนอาทิตย์ยิงตายไปส่วนในด้านของแฮร์รี่เขาก็สะใจที่เห็นอาทิตย์คลุ้มคลั่งจากการจากไปของลูกสาวของตัวเองและตอนนี้เขาก็คิดแผนที่จะจัดการอาทิตย์ต่อในคืนนั้นระหว่างที่อาทิตย์กำลังตั้งด่านอยู่ลิลลี่เธอก็บอกให้อาทิตย์พักได้แล้วเพราะว่าเขาหักโหมเกินไป ทำงานไม่พักเลยตั้งสิบสองวันแล้วเพราะตอนนี้ทีมของเขาก็เหนื่อยกันทุกคนแล้วระหว่างนั้นเองตำรวจหญิงก็มีสายจากสามีของเธอเข้ามาซึ่งเธอก็บอกว่าวันนี้คงไม่ได้กลับบ้านเพราะเธอต้องทำงานไม่รู้ว่าเรื่องนี้มันจะจบเมื่อไรพออาทิตย์เห็นแบบนั้นเขาก็คิดได้เลยเรียกทีมเขาทุกคนมาและขอโทษทุกคนที่เขาทำให้ทุกคนต้องเดือดร้อนแบบนี้ก่อนที่จะบอกให้ทุกคนแยกย้ายกันกลับบ้านไปอยู่กับครอบครัวซึ่งตำรวจนายหนึ่งก็บอกว่าท่านก็ควรกลับไปพักผ่อนบ้างแต่อาทิตย์ก็บอกว่าที่บ้านเขาไม่มีใครรออยู่อีกแล้วล่ะซึ่งระหว่างที่กำลังคุยกันอยู่จู่ๆพวกของแฮร์รี่ก็ยิงปืนใส่ตำรวจนายหนึ่งก่อนที่จะเปิดฉากยิงใส่กันอย่างดุเดือดยิงกันไปกันมาซึ่งอาทิตย์เนี่ยเฮียแกก็เล่นเก็บโจรตายเป็นกองเลยส่วนตำรวจเองก็บาดเจ็บหลายคนเช่นกันตัดไปที่โรงพยาบาลสื่อต่างๆก็บอกว่าสาเหตุที่เกิดเรื่องนี้เป็นเพราะว่าอาทิตย์ไปไล่ล่าฆ่าโจรไปทั่วเลยทำให้พรรคพวกของมันมาเอาคืนและด่าว่าอาทิตย์นั้นเป็นคนเสียสติไปแล้วก่อนที่จะมีตำรวจนายหนึ่งมาบอกข่าวว่านักสิทธิมนุษยชนได้ตกลงกันแล้วว่าจะพักงานอาทิตย์และย้ายให้กลับเดลีเพราะเหตุยิงปะทะกันเมื่อคืนซึ่งอาทิตย์ก็ตกลงและบอกว่าเขาคิดไว้แล้วก่อนที่จะเดินออกไปวันต่อมาระหว่างที่เขากำลังเก็บข้าวของเตรียมย้ายบ้านอยู่อาทิตย์ก็บอกลาเขาชิดซึ่งเขาชิดก็บอกว่าสองชั่วโมงก่อนที่วาลีจะตายเธอได้ส่งข้อความมาขอโทษที่เคยล้อเขาและโอนเงินสามแสนเข้าบัญชีให้ซึ่งอาทิตย์ก็บอกว่าเขาชิดยังดีที่ได้คุยกับเธอแต่เธอจากเขาไปโดยไม่ได้คุยกับเขาสักคำก่อนที่อาทิตย์จะเดินเข้าบ้านไประหว่างที่เขากำลังมองและนึกถึงความหลังอยู่เขาก็เจอโทรศัพท์ของเขาที่วางไว้อยู่เลยเปิดเครื่องขึ้นมาก็เจอกับข้อความที่วลีเธอส่งมาซึ่งมันเป็นคลิปที่เธอส่งมาให้ก่อนที่เธอจะตายโดยในคลิปเธอก็บอกความจริงว่าวันนั้นวีโน่ได้โทรมาเตือนพวกเขาว่าตอนนี้พวกเขากำลังตกอยู่ในอันตรายซึ่งตอนแรกเธอไม่เชื่อจนเจอกับอุบัติเหตุในครั้งนั้นเธอเลยคิดว่าหลังจากที่เธอตายอาทิตย์คงคิดว่าเป็นฝีมือของวีโน่แต่ถ้ามีคนฆ่าวีโน่แสดงว่าคนคนนั้นนั่นแหละเป็นคนที่ฆ่าเธอหลังจากนั้นเธอก็บอกรักอาทิตย์และก็ให้กำลังใจอาทิตย์ไม่ให้อาทิตย์ยอมแพ้และเธอก็บอกว่าตอนนี้เธอเจ็บตรงหลังหัวมากซึ่งอาทิตย์เนี่ยก็ร้องไห้เลยครับและก็แค้นมากๆซึ่งเขาก็ตัดสินใจจะไม่ย้ายแล้วเลยกลับไปใส่ชุดตำรวจและจะอยู่ที่นี่ต่อซึ่งเขาก็มุ่งหน้าไปหานักสิทธิมนุษยชนซึ่งนักสิทธิก็บอกว่าอาทิตย์ถูกพักงานแล้วเพราะสภาพร่างกายและจิตใจของเขาไม่สมบูรณ์อาทิตย์เลยบอกว่าตอนนี้ศาลได้ให้เวลาเขาพิสูจน์ร่างกายและจิตใจแล้วซึ่งนักสิทธิก็อนุญาตให้อาทิตย์อยู่ต่อหลังจากนั้นอาทิตย์ก็เข้าฝึกฝนร่างกายออกกำลังกายและเขาก็ผ่านการทดสอบและกลับมาทำงานได้อีกครั้งหลังจากนั้นเขาก็เร่งสืบหาข้อมูลเรื่องคนที่ฆ่าวิโนดทันทีสืบไปสืบมาจนทำให้เขารู้ว่าอาเจไม่ใช่ลูกชายของวิโนดหลังจากนั้นก็สืบลึกๆเข้าไปอีกจนได้รู้ว่าคนที่เป็นพ่อของอาเจก็คือแฮร์รี่นั่นเองหลังจากที่รู้แล้วว่าเป็นแฮร์รี่พวกเขาก็ได้รับการติดต่อจากอธิบดีกรมตำรวจจากหลายประเทศไม่ว่าจะเป็นอังกฤษอาหรับจีนซึ่งประเทศเหล่านั้นก็กำลังตามจับแฮร์รี่โชปราเช่นกันและพวกเขาก็ยินดีที่จะส่งหน่วยของพวกเขาไปช่วยเหลือแต่อาทิตย์ก็ปฏิเสธเพราะเขาคิดว่ามันเป็นคนอินเดียและเรื่องนี้เป็นเรื่องระหว่างมันกับกรมตำรวจอินเดียแค้นเก่าพวกเขาต้องจัดการด้วยตัวเองและวันที่สิบสองนี้จะเป็นวันครบรอบที่ตำรวจถูกเผาและวันนี้เป็นวันที่สิบมะรืนนี้เขาจะต้องตามจับแฮร์รี่ให้ได้ตัดไปที่แฮร์รี่เขาก็รู้แล้วว่าอาทิตย์รู้ว่าเขาฆ่าลูกสาวของอาทิตย์และตอนนี้อาทิตย์กำลังตามล่าเขาอยู่เขาเลยคิดแผนใหม่ขึ้นมาโดยเขาจะทำให้ตำรวจกลัวและไม่กล้าใส่เครื่องแบบอีกเลยโดยเขาได้ตั้งค่าหัวตำรวจทุกคนในมุมไบถ้าฆ่าตำรวจตายให้นำตรากับดาวบนบ่ามาและคนที่ฆ่าก็จะได้เงินตามยศฆ่าตำรวจหนึ่งนายได้สองล้านห้าแสนรูปีสารวัตรห้าล้านรูปีส่วนคนที่ยศสูงขึ้นไปก็จะได้ยี่สิบล้านรูปีขึ้นไปคิดสภาพว่าถ้าคนร้ายตามล่า สารวัตรสิงห์คำจะเป็นยังไงกันนะ <laughs> ซึ่งมันก็ทำให้พวกนักเลงอาชญากรพากันไล่ล่าฆ่าตำรวจตายกันทั้งเมืองเลย ยืนอยู่เฉยๆก็โดนยิงโดนแทง เลยทำให้คืนนั้นตำรวจมากมายถูกหามส่งโรงพยาบาล ซึ่งตำรวจเนี่ยก็ตายเยอะมากญาติพี่น้องของตำรวจก็มาร้องไห้เสียใจกับการสูญเสียในครั้งนี้ พออาทิตย์รู้เรื่องก็โมโหทันที เขาบอกว่าถ้าเขาจับมันได้เขาจะเอามีดแทงมันรัวๆให้เลือดมันพุ่งออกมา ส่วนสื่อก็ได้ประกาศข่าวว่า หลังจากที่มีตำรวจมากมายถูกตั้งค่าหัวเลยทำให้ตำรวจที่ยังรอดอยู่ไม่กล้าไปทำงาน ไม่กล้าใส่ชุดตำรวจกันเลยทำให้สถานีตำรวจหลายแห่งรกร้างทันทีตัดไปที่อาทิตย์เขาก็ได้ไปที่เรือนจำและขอให้พวกนักโทษช่วยเหลือเขาในการหาข้อมูล โดยให้พวกนักโทษโทรหาคนที่พวกนักโทษเคยติดต่อ ซึ่งถ้าใครโทรแล้วสามารถทำให้พวกเขารู้ข้อมูลได้ เขาจะลดโทษให้ครึ่งหนึ่งก่อนที่จะแจกโทรศัพท์ซึ่งนักโทษทุกคนต่างก็พากันโทรกันใหญ่เลย จนมีคนหนึ่งโทรมาที่เบอร์ของพี่โลนลูกน้องของแฮร์รี่พอตรวจสอบก็เลยรู้ว่าไอพี่โลนเป็นเพื่อนของแฮร์รี่สมัยที่อยู่คุกเยาวชนด้วยกัน หลังจากได้ข้อมูลแล้วอาทิตย์ก็มุ่งหน้าไปทันที แต่ตำรวจนายหนึ่งก็บอกว่าพวกเขาจะปฏิบัติการครั้งนี้ได้ยังไง เพราะตอนนี้พวกเขามีจำนวนน้อยเกินไป เพราะวันนี้เป็นวันที่ สิบสอง ตำรวจทุกคนต่างกลัววันนี้กันมาก พวกเขาคงไม่กล้าออกมาช่วยแน่ๆ แต่พออาทิตย์ออกมาจากเรือนจำก็มีตำรวจหลายร้อยนายมายืนรอกันอยู่ เพราะพวกเขาก็จะช่วยกู้ศักดิ์ศรีของตำรวจกลับคืนมา หลังจากนั้นตำรวจเนี่ยก็ยกโขยงไปบุกฐานของแฮร์รี่เลย ไล่ยิงลูกน้องของแฮร์รี่ซะยับพอมาถึงห้องสุดท้ายก็เจอแต่พี่โลน ส่วนแฮร์รี่ก็แอบออกมาก่อนแล้ว ซึ่งเขาก็ได้ขับรถไปที่สถานีตำรวจที่เขาเคยเผาเมื่อ ยี่สิบเจ็ด ปีก่อน ซึ่งตอนนี้ที่นี่ได้มีครอบครัวของตำรวจที่ถูกเผามาไว้อาลัยในวันครบรอบการจากไปกันอยู่ ซึ่งแฮร์รี่ก็โทรมาหาอาทิตย์และท้าทายให้อาทิตย์มาหาเขาที่นี่ ถ้าอาทิตย์พาตำรวจคนอื่นมาด้วย เขาจะฆ่าคนที่นี่ให้หมดซะ ซึ่งอาทิตย์ก็เลือกไม่ได้เลยรีบไปตามที่แฮร์รี่บอก ซึ่งพอเขาไปถึงเขาก็ทิ้งปืนทิ้งอาวุธทุกอย่างออก แฮร์รี่เนี่ยก็เก๋าพอตัวทิ้งอาวุธเหมือนกัน และก็ท้าไฟ ทั้งสองคนเนี่ยก็เลยเปิดฉากไฟกันอย่างดุเดือดเตะต่อยทุบตีกันรัวๆ ซึ่งไอพี่แฮร์รี่ก็อึดใช้ได้เลย โดนตีหัวขนาดนั้นยังไหวอยู่ ระหว่างที่ต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยแฮร์รี่ก็โดนอาทิตย์กระทืบซะยับจนหนีไปหยิบปืนมายิง อาทิตย์เนี่ยก็เลยหลบก่อนที่เขาจะเห็นมีดที่เขาทิ้งไว้อยู่ และเขาก็หยิบมันขึ้นมาและปาปักคอแฮร์รี่ก่อนที่จะเดินมาและพูดกับแฮร์รี่ว่านายฆ่าลูกสาวฉัน เพราะฉันฆ่าลูกชายนาย แต่มันต่างกัน เพราะวันลีลูกของฉันเป็นคนดี หลังจากนั้นอาทิตย์เนี่ยก็ดึงมีดออกมาแล้วก็จ้วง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 รัวๆจนแฮร์รี่ตายไป หลังจากที่อาทิตย์ออกมาเด็กคนหนึ่งก็มาทำความเคารพอาทิตย์ และอาทิตย์ก็ทำความเคารพกลับก่อนที่หนังจะตัดจบลงเพียงเท่านี้เองครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับหนังเรื่องนี้ ซึ่งหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดหนึ่ง คะแนน ส่วนเว็บ Rotten Tomato ก็ได้จากนักวิจารณ์ไป ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนฝั่งคนดูได้ไป ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้านของมนุษย์ค้างคาว ผมขอให้คะแนนกับหนังเรื่องนี้ไป เจ็ด คะแนนเลยครับผม เอาจริงๆ ผมอยากให้คะแนนหนังเรื่องนี้เยอะกว่านี้นะ เพราะผมว่ามันสนุกมากเลย แต่ติดตรง ที่ฉากตอนสุดท้ายคือตอนที่ตำรวจเนี่ยบุกเข้าไปในฐานของตัวร้ายเนี่ยมันก็ดูง่ายไป พวกตัวร้ายวิ่งหนีโดยตำรวจยิงตายอย่างเดียวเลย นึกว่าจะมีการตอบโต้ยิงกันมันๆกว่านี้ซะอีก แถมตัวบอสใหญ่เนี่ยก็ดูเหมือนจะเก่งนะ แต่สุดท้ายก็แพ้ง่ายๆเลย แต่ผมก็ชอบเรื่องนี้ที่มันมีการสะท้อนสังคมทำให้เรารู้พิษภัยของยาเสพติดแต่นี่ก็เป็นการแสดงความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับหนังจะดีหรือไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมเลย ส่วนถ้าใครอยากรับชมหนังตัวเต็มๆแบบถูกลิขสิทธิ์ก็สามารถไปรับชมเรื่องนี้ได้ที่ Prime Video เลยนะครับ และก่อนที่จะจากกันไป ผมขอถามหน่อยนะครับว่าระหว่างสิงฮัมกับอาทิตย์คุณชอบตำรวจคนไหนมากกว่ากัน พร้อมบอกเหตุผลด้วยนะครับ ลองมาคอมเมนต์สนุกๆกันได้ โอเค ถ้าหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่กับหนังหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ